ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันพุธที่ 28 เมษายน 2564 นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ และสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อนะคะ เลขฮานอยผลของเมื่อวานนะคะ มาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ้า เลขฮานอยผลของเมื่อวานเนาะจ้า เสียดาย59กับ09เนาะจ้า ตัว09ตัวเจาะของแอดมินเนาะจ้าเนาะ รอบเฉพาะกิจขโมยไปกินอีกแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้มื้อวานเนาะจ้าเนาะ ตายแล้วแอดมินว่าเขารอบเฉพาะกิจไปหมดแล้ว3รอบนี่สิมาบ่น้อแอดมินก็นั่งจมอยู่ผู้เดียว รอบพิเศษบ่มานะจ้ะ มารอบปกตินะจ้ะเนาะ39ตัวเจาะ39ตัวเจาะนะจ้ะรอบปกติ เลขเด่นเฮากับมานะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเลขในตารางของแอดมิน บ่มีเลขเบิ้ลเด้อจ้าเด้อ แอดมินบ่ได้จับเบิ้ลให้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มักเลขเบิ้ลก็จับเอาเองเนาะจ้ะเนาะ รอบ VIP กะบ่มาเนาะจ้ะ เด่นรองเฮามาหมดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขในตารางเฮาบ่มี ชุดจับเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วกะให้หยุดเด้อจ้าเด้อ ท่านสิเล่นรอบใดก็สร้างแต่ว่าถ้าเข้ารอบที่หนึ่ง หรือว่ารอบที่สองแล้ว เขารอบใดก่อน กะให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เลขแอดมิน มันบ่ได้มาทุกรอบทุกวันเนาะจ้ะเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะจ้าเนาะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้า กะเบิ่งคลิปย้อนหลัง ของแอดมินนำเด้อจ้าเด้อบ่แม่นมาพ้อแล้วเห็นเลขเข้าทุ่มใส่ทุ่มใส่ บ่แม่นเนาะจ้าเนาะให้ พิจารณาดีๆมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า ท่านที่สั่งธูปแอดมินไปเมื่อวานเนาะจ้า เมื่อวานแอดมินบ่ทันได้ส่งของเลยจ้าเด้อเพราะว่าฝนตกเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แอดมินก็สิไปส่งให้แต่เช้าเนาะจ้าเนาะ ท่านใดที่สนใจ กะ ทักไลน์ มาหาแอดมินเลยเด้อจ้าเด้อหรือว่า ส่วนมากจะโทรมาเนาะจ้าเนาะ ส่วนมากจะโทรมาหาแอดมินคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นทักไลน์แอดไลน์บ่เป็นเนาะจ้าโทรเข้ามาเลยก็ได้จ้า แอดมินเป็นคนรับสายเองเนาะจ้าเนาะ เลขเด่นในตารางมื้อนี้เนาะจ้า450178นะคะเลขเด่นในตารางนะคะ เลขฮานอยนะคะรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้ว กะให้หยุดเด้อจ้าเด้อ เด่น4และรอง5นะคะ มื้อนี้เด่น4แต่ว่าบ่ต้องรูด4เด้อจ้าเด้อ จับวินชุดเด่นนะคะ เลขแอดมินมีทั้งหมด15ชุดนะจ๊ะ ตัวเลขก็หลายอยู่แต่บ่ให้ท่านผู้ชมเล่นหมดนะจ๊ะเนาะ ให้เลือกเล่นเอา ให้เลือกตัวที่เจ้าของมัก ไปเก็งเอาใส่ตารางของท่านอื่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาไปเก็งไปเบิ่งใส่กันกับท่านอื่น แล้วก็ เอาเลขที่เจ้าของมักเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอดมินก็ขอฝากไว้ ตัวเลขที่แอดมินเน้นให้แอดมินก็บ่อยากให้ทิมเนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่นนะคะ 45 40 41 47 48 50 51 57 58 นะคะ ท่านใดที่สั่งธูปกับแอดมินไป แอดมินมีคาถาให้นำเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องคิดยากเนาะจ้ะ เพราะว่าแอดมินมีคาถาให้นำเนาะจ้ะ คาถาบูชาเนาะจ้ะเนาะ คาถาเวลาเฮาจุดธูป กะท่องคาถาก่อนแล้วกะ ตั้งจิตให้มั่นเนาะจ้ะ แล้วก็ขอเอาเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปชุดกันเนาะจ้ะ ต่อไปแอดมินสิเจาะชุดเน้นให้เนาะจ้ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แชร์ให้แอดมินนำในเด้อจ้ะเด้อ แชร์ไปทาง Facebook ทางใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นชุดเจาะที่แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ